นิสัยลึกๆของคนเกิดวันจันทร์ ผู้ถูกปกครองด้วยพลังของดวงจันทร์ ตัวแทนของอารมณ์ ความรู้สึกและความฝัน หนึ่ง โลกภายในลึกซึ้งและอ่อนไหวอย่างยิ่ง คนเกิดวันจันทร์เป็นพวกที่ไม่สามารถเข้าใจได้หมดในคราวเดียว เพราะบุคลิกภายนอกมักนุ่มนวล สุภาพ อ่อนโยน แต่ภายในกลับซ่อนความรู้สึกลึกซึ้ง ซับซ้อนไว้มาก มีจินตนาการสูงและบางครั้งใช้หัวใจนำทางมากกว่าสมอง เป็นพวกที่แค่คำพูดเล็กๆ ก็สามารถรู้สึกได้ลึก อารมณ์เหมือนคลื่นทะเล มีขึ้นลงตามสิ่งแวดล้อมและความสัมพันธ์รอบตัว สอง ความเปราะบางทางจิตใจ แต่กลับแข็งแกร่งในความอดทน ภายนอกดูอ่อนโยน แต่ภายในมีพลังในการอดทนและรับมือกับความทุกข์ได้มากกว่าที่ใครคิด เมื่อเจอความผิดหวังจะเก็บไว้เงียบๆ แต่อาจฝังอยู่ในใจนาน ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะรักลึกและจำลึก สาม เปลี่ยนแปลงง่ายตามพลังงานรอบตัว เหมือนดวงจันทร์ที่มีหลายข้าง คนวันจันทร์ก็มีหลายด้านในตัวเอง สามารถปรับตัวได้ดี แต่อารมณ์อาจแปรเปลี่ยนง่าย หากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย หรือไม่มีความรักเพียงพอ สี่ มีจิตวิญญาณของผู้ฟังที่ลึกซึ้งและเข้าใจใจคน เป็นผู้ฟังที่ดี เข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่นจากประสบการณ์ของตน สามารถสื่อสารจากใจได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก บางครั้งเป็นผู้ที่คนรอบตัวมักจะมาระบาย ปรึกษา แม้เขาเองจะยังไม่ได้รับความช่วยเหลือแบบเดียวกันกลับมา ห้า ความรักคือทุกสิ่ง แต่ต้องมั่นใจว่าถูกมองเห็นและได้รับความสำคัญ เมื่อรักใครจะให้ทั้งหัวใจ ทุ่มเทอย่างไม่มีเงื่อนไข ต้องการความรักแบบมั่นคง สม่ำเสมอและเต็มไปด้วยความใส่ใจ ถ้ารู้สึกว่าตนไม่สำคัญในสายตาอีกฝ่าย จะเริ่มถอยห่างเงียบๆ โดยไม่พูดอะไรเลย หก ลางสังหรณ์แม่นยำและมีสัมผัสพิเศษ คนวันจันทร์มีพลังจิตที่ละเอียด สามารถจับพลังงานของคน สถานที่ หรือสถานการณ์ได้ดีโดยไม่ต้องอธิบายเหตุผล หลายคนที่เกิดวันนี้เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ การบำบัด ศิลปะ หรือการให้คำปรึกษา เพราะสามารถเข้าถึงจิตใจของผู้อื่นได้ลึก เจ็ด ภายในต้องการความสงบและช่วงเวลาอยู่กับตัวเอง แม้จะดูอ่อนโยนและเข้าสังคมได้ แต่จริงๆ แล้วคนวันจันทร์ต้องการพื้นที่เงียบและเวลาส่วนตัวเพื่อรีเซ็ตตัวเอง หากไม่มีช่วงเวลาเหล่านี้อาจรู้สึกเครียดหรือเหนื่อยล้าโดยไม่ทราบเหตุผล
Golden Angel.